สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Iron Harvest ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสงครามในโลกคู่ขนานกันนะครับ หลังจากห่างหายเป็นนานมากๆเลย เออ แล้วก็บอกก่อนนะครับ เผื่อใครไม่ทราบกันตอนนี้ใน Steam นะครับ มีเทศกาลลดราคาเกมในวางแผนการรบอยู่ หากใครจ้องเกมไหนอยู่ก็ไปจับจองเป็นเจ้าของได้ รวมถึงเกม Iron Harvest นี้นะครับ ก็ลดราคาเหมือนกันจาก สามร้อยกว่าบาทหรือเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาวันนี้ดีกว่า ในวันนี้ครับจะรับบทบาทเป็นโปแลนด์ไปต่อกรกับเยอรมันในโหมดของกำหนดเองนั่นเอง ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะความยากเนี่ยปรับเป็น Expert เลยด้วย ก็ต้องลองดูก่อนนะครับ ส่วนโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยผมคงไม่เล่นต่อนะครับ เนื่องจากว่ากระแสตอบรับไม่ดีเลยนะครับ เลยต้องพักไปก่อนนะฮะ เอาละครับ ไม่รอช้าไปครับ ไปทำสงครามกัน คือในความตั้งใจเดิมตอนแรกอะตั้งใจจะเล่นในโหมดของ multiplayer สู้กับคนด้วยกันเองแบบนี้เลยครับ แต่ทีนี้เจอปัญหาสองอย่างคือ หนึ่ง หาห้องนานมากๆครับ มันนานเกินไปไม่ไหวจะรอ แล้วก็ปัญหาสองต่อจากเมื่อกี้เลย เมื่อเราหาห้องเจอนะครับ เราจะไม่สามารถเลือกได้ว่าเอาประเทศไหนไปรบเกมจะสุ่มมาให้ ระบบอะไรวะเนี่ย เราอยากเล่นเยอรมันเหรอ อ่ะคุณลองไปเล่นโปแลนด์ก่อนละกันนะ ไปเล่นรัสเซียบ้างเงี้ย คืออะไรวะ อย่างเกมเนี่ยผม main โปแลนด์ไง ผมชอบโปแลนด์ เลือกไม่ได้นะ มันสุ่ม สุ่มเพื่ออะไร ระบบแย่มากเลยนะครับ อ่ะแต่ก็เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยผมได้สร้างเป็น barrack ไป แล้วก็สั่งสร้าง engineer เพิ่มนะครับ barrack เสร็จสมบูรณ์แล้ว barrack เป็นฐานสร้างทหารนะครับ เดี๋ยวผมอัปเกรดขั้นที่สองต่อดีกว่า แล้วก็ engineer ว่างสร้างเป็นเวิร์กช็อปต่อแล้วกัน จะได้สร้างเป็นพวกหุ่นยนต์รบเนี่ยมาต่อสู้ได้ เออ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้มี rifleman ว่างสองกองนะครับ เราจะเอาเขาไปยึดเป็นเหมืองเหล็กก่อน แล้วก็อีกกองนึงเนี่ยยึดเป็นปั๊มน้ำมันครับสองสิ่งนี้คือของสำคัญในการขับเคลื่อนเกมนี้นะฮะ หากไม่ยึดเนี่ยก็จะไม่มีของ แต่เราเล่นในโหมดของ High Resource นะครับ ก็เลยไม่ค่อยจำเป็นในการยึดเท่าไหร่นักนะ แต่ยึดไว้ก็ดีเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เดี๋ยวสร้างเป็นบังเกอร์ บังเกอร์ปืนกลครับ เอาไว้กันพวกทหารราบมันวิ่งเข้ามา barrack เราอัปเกรดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ pop cap เพิ่มด้วย สร้างทหารดีกว่า ถามว่าสร้างอะไรดีงั้นเหรอ เอาเป็นว่าสร้างเป็น field cannon ก่อนแล้วกันครับ ปืนใหญ่ในการต่อกรกับพวกหุ่นเยอรมันนั่นเอง เวิร์กช็อปสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สร้างเป็นนี่เลย Star Sonic หนึ่งตัว แล้วก็ Smiley อีกสองตัวครับ หุ่นยนต์รบตอนนี้ pop cap เต็มแล้ว หลังจากการสร้างเสร็จเนี่ยก็ต้องรออัปเกรดนะครับ เพื่อขยาย pop cap ด้วย ทางขวามือเป็นการหวดกันว่ะ นี่ โดนแล้วคุณผู้ชมครับ โดนแล้ว ศัตรูมี cover เขียวคอยกำบังต่อกรนะครับ มันจะชนะเรา แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะทิ้ง rifleman ไป มันเปลือง pop cap นะครับ เราจะ pop cap เนี่ยไปออกยานเกาะดีกว่า ยานเกาะ <laughs> หุ่นยนต์ ยานเกาะเฉย Field gun มาแล้ว field gun standby ตอนนี้เดี๋ยวอัปเกรดบังเกอร์ให้เป็นปืนกลด้วย แล้วก็สร้างบังเกอร์เพิ่มเอาไว้ด้านหน้านะฮะ ต่อไปก็เป็นด้านข้าง เงื่อนไขในการชนะมีสองอย่างครับเราสามารถระเบิดฐานทัพใหญ่ศัตรูได้หรือไม่ก็ป้องกันครบ ยี่สิบ นาทีก็ชนะได้เหมือนกันครับหน้าบ้านเรามีอันธพาลเดินผ่านครับนี่คือหุ่นกริมบาดฝ่ายเซ็กโซนี่เขางั้นก็ได้เวลาตอบโต้บ้างแล้วฮะ Field Cannon มาต่อไปคือสไมลี่ยิงใส่มาเลยครับ มันพยายามยิงใส่ Rifleman ของเราอยู่นะ แน่นอนว่า Rifleman เนี่ยไม่สามารถต่อกรกับหุ่นยักษ์ได้นะครับต้องตายตามระเบียบไปแต่ก็เป็นตัวล่อได้ แต่ไลป๊อปแคปจาก Rifleman ไปออกเป็นหุ่นอื่นดีกว่า โอ้โหโอ้โหหลังแอนดิครับ งั้นแบบนี้ก็ต้องเอาสไมลี่ตาม มาโดนสนกิมบาทนะครับเอาหุ่นนี้ก่อนเลย อ่า แตกตายไปหนึ่งครับ <laughs> ระเบิดเต็มจอเลยโอ้ เราโดน ติดกับหรือเปล่าเนี่ยมันล่อซื้อมั้งถอนกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยเอา Field Cannon เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ผมจะเอาสไมลี่มาเติมเลือดก่อนครับแล้วก็ที่เวิร์กช็อปเราตอนนี้สร้างหุ่นใหม่ได้แล้วเราสร้างเป็นนี่เลยคุณผู้ชม gunship เครื่องบินเครื่องบิน ทุกอย่างรอคำสั่งไปก่อนนะครับแล้วก็จังหวะนี้เติมเลือดให้กับเพื่อน ฟื้นฟูเสร็จสมบูรณ์ ต่อไปทำอะไรต่อดีถ้าคิดไม่ออกเนี่ยเราเอา engineer เข้าบังเกอร์ไปก่อนแล้วกันครับเพื่อความปลอดภัยของพวกเขา นี่ไงมาแล้ว โอ้ย <laughs> มันโดน Field Cannon ยิงป้อมบินตายไปเลยว่ะอ่านี่ครับนี่ครับตรงหน้านี่คือหุ่นที่ตั้งชื่อตามเจ้าชายเซ็กโซนี่นะครับมันมีชื่อว่า Prince Wilhelm ฮะ มันมันเหมือนหุ่น Power Ranger หน่อยๆนะไอตัวเนี้ยแล้วมันยิง missile ใส่เราด้วยเห็นแล้วเป็นหนูท่อแล้วไงยิงไล่อยู่ได้ ตายสนิทผมพยายามยิงต่อกรกับมันอยู่ครับแต่เหมือนยิงไม่เข้าเลยคุณผู้ชมฮะ เออ มันโดน Field Cannon ยิงถึงกับเข่าทรุดเลยครับผม ตาย ทางขวามือมีบางอย่างโอ้ ต้องเจอดาบไปปืนฟันแล้วมั้ง อีกหนึ่งตัว แฮ่ไอ้นี่มันร้ายนะ แล้วก็ตอนนี้ไอ้บ้าโวเทนเข้า มายังไงก่อน Field Cannon ฆ่ามัน เออเรามี skill ใหม่มาครับเป็น skill ประสบการณ์สูงวิ่งเสียบ เจอวิ่งเสียบตาย แจ๋วครับเรายังตรึงไหวอยู่ตอนนี้มีหุ่นรบเราพังปะเนี่ยไม่น่ารอด โอ้ เราเสียสตาร์สนิกไปแล้วอะ ไม่เป็นไรครับงั้นก็ออกของใหม่มาแก้ทางมันเราจะออกหุ่นใหม่มาคือหุ่นทัวร์ครับ หุ่นทัวร์เรามานะครับนี่คือหน้าตาของหุ่นทัวร์มหึมานะ ปืนมันนี่ยิงทีตายยันชาติหน้าเลยเนี่ยโอ้เจอแล้วครับนี่ไง เรายิงใส่เข้าไปมันยิงตอบโต้กลับมาหาเราอ่ะถอนกำลังก่อนสหาย สู้พลังยิงเขาไม่ไหวหรอกนะครับโอ้โหสามหุ่นอยู่ใกล้ๆกันด้วย บ้านะ หุ่นทั่วยิง ระวังระเบิด Fire เรายังโอเคอยู่ยังโอเค โอ้โหทางขวาอิสกิมันคิดจะหนีออกจากสมรภูมิครับสไมลี่กองสองวิ่งไล่อย่าให้มันรอดกลับบ้านไม่ได้ เราจะไม่ให้มันมีโอกาสซ่อมนะครับต้องปิดฉากมาให้ได้ก่อนเลยทางปีกซ้ายนี่เอาหุ่นทัวร์ยันแนวรบไว้ก่อน sniper โปแลนด์กำจัดเป้าหมายทิ้งช็อต <laughs> จะมีหุ่นหนีออกจากสมรภูมิอีกหรือเปล่ามีไคเซอร์ครับหนีออกมาแล้วชาร์จ ปอโปลาเนียหนึ่งตัวไม่เป็นไรครับต้องสองตัวเบิ้ลไปแล้วมั้ง จี้ดันมันเข้าไปแต่ก็ยังไม่แตกเลยครับต้องเบิ้ลในการยิงใส่เกาะหลังมันไฟ นั่นแหละครับต้องแบบนั้นสิไอ้ไคเซอร์แตกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ แห้งเหี่ยวเกลียวเลย มันเป็นสงครามคอขวดโอ้หนึ่งตัวตายแล้ว กลับบ้านก่อนเพื่อนนายคงยืนหยัดต่อไปไม่ไหวครับ มันล่อเครื่องบินมาสู้กับเราเลยอะเราเสียหุ่นทัวร์ไม่นะไม่เป็นไรครับเราสร้างอย่างอื่นได้เราสร้างเป็นหุ่นนี้โลค่าสไมลี่หนึ่งตัวตายนี่ว่ะโอ้โถเอ้ย มันเอาเครื่องบินเลยเราอยู่ตอนเนี้ย ต้องหาของตอบโต้นะครับ ที่ตอบโต้ได้เนี่ยควรจะเป็นปืนปตอ เข้ามาก่อนเพื่อน เครื่องบินลำที่สองออกดีกว่า ผมเสียป้อมแน่เลยว่ะ engineer เดี๋ยวเติมคนเพิ่มนะครับแล้วก็ไปใช้ cannon อีกครั้งหนึ่ง cannon เตรียมตัวหยิบใช้งาน ทางขวามือศัตรูเข้าด้วยนะครับหุ่นใหม่เรามาแล้วเป็นหุ่นฉมวก ยิงฉมวกใส่ศัตรู เพื่อสร้างความเสียหาย มันหน้าบ้านแล้วว่ะ อะไรนักหนาวเนี่ย โดนหนักเกินไป ยิง เห็นวิวเฮมันแตกไปแล้ว อ่ะฮะ ตราบใดที่ยังมี field cannon เราก็ยังไหว เครื่องบินบินไล่ล่ามันเลย ดูหุ่นล้อครับมันปล่อยล้อใส่เราแบบบ้าคลั่งเลยคุณผู้ชมฮะ แต่สักครู่เอาหุ่นฉมวกไปต่อกรเครื่องบินเปลี่ยนเป็นกองที่สามแล้วก็บินไล่ล่ามัน อย่าให้มันหนีกลับบ้านไปทันการครับทางขวามือมีกริมบาดมาแล้ว กริมบาด อ่าเรามีสไมลี่สู้อยู่ไม่เป็นไรแล้วก็ field cannon เนี่ยพอยิงเสริมอยู่ด้วย ศัตรูพยายามจะหนีทัพนะครับงั้นแบบนี้ผมสร้างสไมลี่เพิ่ม เพื่อล่ามาเลยดีกว่า เจแคนนอนยิงแตกตายไป ล่าทันไหมเนี่ยอันเนี้ยน่าจะไม่ทันนะครับมันความเร็วเท่ากันอ่ะนะทางแนวรบขวาเราเผลอแป๊บเดียวไม่ได้นะครับเจอนามเก่าขององค์พระจักรพรรดิเยอรมันชาร์จมานี่คือหุ่นไคเซอร์ครับ แต่มันก็โชคร้ายหน่อยเนื่องจากว่าอยู่ใกล้แนวรบเรามากเกินไปมันก็เลยต้องถอยไปตามระเบียบไป เราจะไม่ปล่อยให้มันกลับฐานไปซ่อมแซมนะเราต้องไล่ล่ามัน สุดล่าฟ้าเขียวข้าจะล่าเจ้าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอ่า หลังเข้า หลังเข้าคือ ปืนกล ยิงป้อมปืนกลก่อนครับ ไอ้ป้อมปืนกลพวกนี้ยิงทหารราบแรงมากๆคุณผู้ชม แต่ถ้าว่าเมื่อเจอหุ่นเนี่ยมันก็ไร้ค่าทันทีครับ ตาย ฝีมือดีมากทหารเราทุกคนกลับบ้านก่อนครับตอนนี้เลือดพวกนายน้อยมากๆเลยฝืนสู้ต่อไม่น่าจะไหว skill เราขึ้นเยอะกันมากๆครับหน่วยสามสกัดกั้นการลุกรานของทหารราบยิงปืนใหญ่ใส่มันเลย โอ้เดือดว่ะ ไม่เล่นนานมากแล้วนะปกติเล่นเนี่ยในตอนก่อนๆที่ผ่านมาเล่นแค่โหมดอะไรนะ hard ใช่ป่ะกับ normal พอมาเจอ insane เนี่ยผมลกเลยครับ ทหารราบเข้าแต่เจอปืนกลสกัดกั้นไม่ได้ หุ่นที่บ้านตอนนี้เติมเลือดก่อนนะครับ เหลือเวลาให้สู้เพียงแค่หกนาทีเกมก็จบแล้ว เราแค่ต้องยื้อเอาไว้ บุกไม่ขึ้นครับมันตึงเกินไป ถอนถอนกลับบ้านดีกว่า สู้ในบ้านคือได้เปรียบ มาแล้วโวเทนมา โวเทนมาใช่ไหมงั้นเจอสไมลี่หุ่นโปรดผมหน่อยเป็นไง เว้ง เอากดผิดแผนที่ขึ้นมาเฉย <laughs> เสียบ เสียบไม่โดนครับมันแตกก่อน โอ้กระจุกกระจายเลย epic มากฉากนี้ ขึ้นบ้านก่อนครับเราอยู่ใกล้ระยะยิงปืนใหญ่มากเกินไป เครื่องบินพี่แกจะหนีทัพแล้ว ยังคงได้เปรียบอยู่นะครับในเรื่องของการป้องกันของเราต่อไปต่อไป ผมจะเอา engineer ไปทิ้งบ้างคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าตอนนี้เรามีทหารช่างมากเกินไป ทิ้งไปสักสองกองคงจะดีครับ มีในบ้านแอบอยู่หนึ่งกองด้วยเอาไปตายให้หมดเลย ละลายป๊อปแคปไปออกหุ่นเกราะดีกว่านะครับน่าจะดีกว่านะ เครื่องบินเป็นไงบ้างนายทำสุดความสามารถแล้วใช่ไหม งั้นก็ไม่ต้องเสียดายชีวิตที่จากไปครับ คุ้มแล้วเครื่องบินเรา ข้างบนมีการเคลื่อนไหวหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มันชุบชีวิต เจ้าชายของมันว่ะ เฮ้ยไม่ได้การแล้วแบบนี้ต้องส่งต้องส่งสไมลี่ไมล่า มันเป็นทหาร reserve นะครับเราสามารถเรียกได้ฟรีๆเลยโดยไม่เสีย pop cap มั้ง ผมก็มีเหมือนกันนะครับแต่ผมเป็นแอนนาซึ่งแอนนาเป็น sniper ยิงหุ่นไม่เข้าครับ ลาลา ไอไอหมอนี่มันคือความภาคภูมิใจของเซ็กโซนี่ครับหรือว่าเยอรมันนั่นเองนะให้มันรอดกลับบ้านไปเนี่ยมันจะมาสร้างความเสียหายใหม่ครับฉะนั้นปล่อยให้มันรอดนานไม่ได้ ปั่นทอนระยะเวลาปั่นป่วนมันไปก่อน แตกซะไอหุ่น Power Ranger เอ้ยที่บ้านเราสร้างเป็นหุ่นม็อกนี่เพิ่มเอาไว้เสริมการยิงนะครับม็อกนี่คือหุ่นปืนใหญ่นะ และตอนนี้ถึงเวลาทำตามใจต้องการบ้างแล้วนะครับเราจะไปบุกบ้านมันบ้างสวนกับการโจมตี counter attack มันหน่อยให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย หน่วย grenadier ฝ่ายศัตรูเขาครับเจอยิงปลิวไป ยังมีเสริมมาอีกนะวันนี้เป็นผู้ Stormtrooper สองกองครับ แต่เพราะว่าเรามี <laughs> สไมลี่ยิงต่อกรอยู่เลยไม่ยากในการฟันฝ่าครับ หุ่นผมนี่อีกครึ่งหนึ่งแรงจะขึ้นแล้วโอ้เราเจอโวเทนโวเทนต้องเจอม็อกนี่ ยิงช้าใส่แบบเผาขนครับสู้มัน โอ้โห เราเจอแนวป้องกันแนวรับหรือเปล่าเนี่ยสามหุ่นใหญ่อื้อเลยรวมถึง howitzer ด้วย ไม่ได้การแค่แบบนี้เราซวยแล้วต้องถอนก่อน อำนาจในการต่อกรกับเราอ่ะมันมีมากกว่า ผมมั่นใจว่าเราสู้ไม่ได้นะครับเนื่องจากหุ่นเราเป็นหุ่น tier แรกไงซะส่วนใหญ่ด้วย มันเป็น tier ใหญ่หมดแล้วอ่ะ ต้องถอนกลับแนวป้องกันตัวเองก่อนครับเพื่อความชัวร์ ไม่งั้นเดี๋ยวแตกตายนะ <laughs> เกือบไปแล้วว่าบุกไม่ขึ้นจริงๆอะบุกยากเกินไปอะโหมด insane เนี่ย มันหนาเกิน ถ้าจะให้ดีอะม็อกนี่ควรจะตั้งป้อมนะ ตั้งแล้วยิงใส่มันนั่นเอง ศัตรูเหมือนจะหมด vision ครับเลยไม่ยิงเสริมกลับมานี่คือโอกาสยิงเกาะหลังแตกเต็มๆเหลือสองหุ่น Strimutter หุ่นไปล้อกับ Erlkönig Howitzer ตอน meta ช่วงเดือนแรกๆที่เกมปล่อยเนี่ยไอหุ่นไปล้อนี่ตัว meta เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันหลุด meta ไปแล้วเมื่อก่อนนี่คือ damage แรงมาก ได้ทั้งไกลทั้งใกล้ได้หมดเลยหุ่นบ้าเนี่ย แต่ถ้าว่าตอนนี้หมดเวลาของแกแล้ว เรา level up นะครับปาชมวก อืมดูท่าปลาอย่างเท่ครับติดไปเลยแล้วก็ระเบิดตู้ <laughs> จุดจบของ Strimutter นะฮะหุ่น meta ตอนที่เกมปล่อยมาใหม่ๆยังเหลือเออร์โคนิกอยู่ อะไรยิงวะน่ะทำไมมันแรงจังอะ เฮ้ยทหารถอยก่อน รู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลแล้วนะครับเดี๋ยวออกหุ่นรบใหม่เพิ่มนั่นคือหุ่น mortar โซย ออกโซยเพิ่มก่อน ถอนถอนถอน ไม่รู้ว่าจู่ๆมันก็โฉดหุกอะไรขึ้นมานะครับเนี่ยเหมือนเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบขึ้นมาสั่งงั้นน่ะ ผมเองก็ล่อยหลอมาก เอา mortar เพิ่มสองกองดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมจะเอาอาสาสมัครสองกองนะครับสไมลี่เติมให้เต็มแล้วก็ไปสู้กับหุ่น howitzer เออร์โคนิกมันเลย ได้เวลาล้างบางไอ้พวกเยอรมันหน้าบ้านเลยครับนี่หุ่นมาเราออกมาหุ่น mortar มาถึงก็ยิงไปเลยครับยิงอย่างสูงลงอย่างแรงแต่ไม่โดนใคร <laughs> พักพวกหุ่นรบหน้าบ้านเรากำจัดทิ้งซะเล็งที่เออร์โคนิกมันก่อนเลยครับม็อกนี่ target อยู่ด้านหน้าพวกนายใช่ไหม นายเห็นแล้วนายก็ยิงไปเลยครับ อ๋อ เดือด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  แตกไหมน่ะ โอ้พินวิวเฮมันตื่นมาแล้วคุณผู้ชม เราฆ่าเออร์โคนิกมันได้ <laughs> ปาหอกใส่อีสกริมเควียง เออเลือดหายเป็นครึ่งขอดเลยครับเป้าหมายต่อไปปิดฉากอีสกิมโปราเนียชาร์จสไมลี่ ศัตรูแตกพ่ายไปแล้วครับ หนีกลับบ้านก่อนสหายนายบาดเจ็บเกินไปแล้ว โอเคครับเรายื้อจนถึงขีดสุดสงครามไปจบภายในสองวิครับ และสงครามก็ได้จบลงครับโอ้ตึงมือมากๆนะแนวป้องกันสุดท้ายจริงๆว่ะ เรารอดมาได้แล้วก็จบสงครามนะครับป้องกันสำเร็จลุล่วงครบยี่สิบนาทีคุณผู้ชมครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับเกม Iron Harvest ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หรือว่าสงครามโลกคู่ขนานในธีมของ Steampunk นะครับผมก็หวังว่าจะชอบกันนะฮะซึ่งถามผมเนี่ยถามว่าเกมนี้ดีไหมผมก็บอกเลยว่าไม่ดีนะมันมีหลายอย่างเนี่ยยังกลวงๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวระบบ multiplayer เองเหมือนเกมเนี่ยจะชูโรงเรื่องของตัว single player เนื้อเรื่องมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวแคมเปญหรือตัว world map อย่างเงี้ยเกมมันดันส่วนนั้นมากเกินไปจนทำให้ multiplayer เนี่ยดูเอ๋อไปเลย <laughs> อันนี้จากความรู้สึกนะครับแล้วก็เราเล่นไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยจะรู้ว่าหุ่นบางอย่างมันเหลื่อมล้ำกว่าหุ่นตัวอื่นๆเขาด้วยนะฮะแต่ก็นั่นแหละฮะคือจากส่วนตัวผมนะครับผู้ชมมองไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับผมแต่เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าชอบในเกมนี้ครับฝากกดไลค์แชร์ Subscribe หรือ Super Thanks จะขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมขอบคุณที่แวะมาดูนะครับ